สวัสดีครับพี่น้องมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่วงบ่าย2:40นะครับผม มาเช็คที่จังหวัดอุตรดิตถ์เรานะครับผม วันนี้อุตรดิตถ์เราก็มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ฝนก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงระยะใกล้ๆนี้ยังไม่มีฝนที่จะเกิดขึ้นเนาะ ครับ แต่ช่วงเย็นๆน่ะไม่แน่นะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่มันไม่ขยับมาแล้วเนาะมันก็เลยไม่ตกดีไม่ตกตามที่คาดการไว้นะครับ ก็มีฝนแค่ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่จะเกิดขึ้นที่ท่าปลาเนาะเห็นนี่ก็ที่ท่าปลา แต่ใกล้ๆนี้ฝั่งทางทิศตะวันตกก็ยังไม่มีมานะครับ แต่เป็นจุดสีม่วงหลายจุดอยู่นะครับพี่น้อง เราดูแค่อุตรดิตถ์ก่อนนะครับ วันนี้ อุตรดิตถ์บ้านเราก่อนเนาะ นี่ครับแถวใกล้ๆนี่ไม่มีเลยนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เรา เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นี่ที่จะตามมาอยู่ฝั่งหลังนี่ครับ แต่ทางภาคเหนือตอนบนนั้นเยอะเลยนะครับ พี่น้อง นี่ดูกันให้เห็นเลยเนาะเยอะมากนะครับ หลายจุด แถวจังหวัดตากแถวแม่สอด แถวเชียงใหม่ลำปาง แม่ฮ่องสอนนะครับ ตกหลายที่ แต่บ้านเราอุตรดิตถ์นั้น มีน้อยอยู่นะครับ แจ้งพี่น้องแค่นี้นะครับผมช่วงนี้ถึงเย็นยังนะครับ ยังไม่มีครับ มีได้ก็เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับผมสวัสดีครับ